เสียงใส
บอกเอาไว้ก่อนนะเธอไปซ่อนหลังคาแล้ว
อ่าได้ครับแต่ว่าอโนเบเบ้ทำไมหมอนั่นถึงลงมือกับนายรุนแรงแบบนี้
ไอ้หมอนั่นมันบอกว่ามันมีเรื่องสำคัญนะสิ
เรื่องสำคัญเหรอ
เขาเขาพูดว่าข้าจะเอาชีวิตทาซานให้ได้เลยรู้ไหมฮะ
เฮ้ย หืม บ้าน่ากลัวเฮ้ย เอาชีวิตเหรอ
นั่นต้นไม้นะนั่นต้นไม้
อ้าว แล้วนี่อ่ะ
นั่นมันไม้กวาด
แล้วนี่
มันเป็นภาพของพระจันทร์โอ้ยแผลเจ็บนึกอะไรก็ไม่รู้
พระทาสานคนเดียวเลย
เออเออแม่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 
อะไรอีกล่ะฮะ
อ่าเสียงน้องจักรจันทร์จ้าเจ๊จ๋า แม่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 โอ้ย โอ้โห
คิงคองไปเอาน้ำสะอาดมาเร็วเข้า
โจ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 
ฉันไปด้วย
โอ้ย
โอ้โชคดีนะที่เราไม่แต่งงานกับเจนนะเว้ยรูปร่างน่ากลัว
เออ
เออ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 
คิงคองเป็นไรไปเหรอ
เออ เออโห
คิงค อง คิงคอง
เออโหโกรธ
ทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ ฮะ รูปใบเนี้ยคงจะถ่ายจากกล้องของฉันแน่ๆเลย มองเห็นรูปใบนี้แล้วคิงคองก็วิ่งออกไปอย่างเดือดดาลเลยอะ
คนในรูปนี้คือคนที่ฆ่าครอบครัวของคิงคองตายหมดนั่นเองน่ะ
ถ้าอย่างนั้นคิงคองก็คงต้องไปแก้แค้นอย่างแน่นอน
ไดเซนตรงนะอาจจะเป็นหุ่นเชิดของไอ้พวกนั้นก็ได้แล้วนะ
กล้องถ่ายรูปถูกซีต้าเอาไปถ้างั้นซีต้าก็ถูกพวกเขา
เออเออ
ทำไงดีล่ะทาซาน
ไม่เป็นไรฉันไปเองเคลียร์เอง
ฉันไปด้วย
เฮ้ยสภาพของนายตอนนี้จะไปได้ยังไงป้อแป้
ฉันจะชนะนายให้ดู
รักษาตัวให้หายก่อนดีกว่านะพอมาคุยอ่ะ
แต่ว่าฉันโอ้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 
ยังมัวแต่เถียงกันอยู่ได้คืนไม่ไปอีกเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกนะ
อ๋อ โอ้ย
โอ้โห
นายนะพักผ่อนอยู่ที่นี่
โอ้โอ้ครับ
ทาซานรู้ที่อยู่หรือยังอ่ะ
จะเอ๋ยเออ
เธอยังไม่รู้ที่อยู่ใช่ไหมล่ะช่างบุ่มบามซะจริงๆ
เออ ขนาดนั้นนะคิงคองอยู่ที่ต้นน้ำจำได้เลย
ฮะเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ตอนที่งูเหลือมมาที่เนี่ยพบคิงคองที่กลางทางอ่ะ
แผลบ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 
เอาละงั้นแกนำทางเลยงูเหลือมไปเลยเพื่อน
แผลบแผลบ
เฮเลนเธออยู่ที่นี่ก็ดูแลน้องเบ้เบ้ด้วยกันนะ
ระวังตัวให้ดีนะ
แครอทแครอทแครอทใส่แครอทไปอันหนึ่งแครอทดีสำหรับต้มหม้อไฟกินแล้วแข็งแรงมีพลัง แครอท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 ใส่ลงไปใช่เรากำลังเตรียมหม้อไฟหม้อไฟเนื้อลิงรสชาติคงไม่เลวอร่อยอร่อยแน่ๆใส่แครอท
เอาแครอทมาฝากเลย เอาฉันน่ะต้มใส่แครอทร้อนนะ
หม้อไฟยังไม่เสร็จอีกอ่ะชวนแล้วเดี๋ยวก็เสร็จอย่าลืมนะใส่เต้าหู้ไปด้วยนะเต้าหู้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 
อันมาไฟไม่ละใช่ไหมมา เอ้ยเออเออ เออเป็นเป็นเป็นไงบ้างมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเออเออ
<laughs> มาช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรองั้นต้มไปพร้อมๆกันเลยดีป่ะล่ะ
เออต้ม
ได้เถอะต้อง หม้อไฟเสร็จหรือยัง
หม้อไฟเสร็จหรือยัง
มีคิงคองตัวใหญ่วิ่งมาที่นี่อีกจะใส่ไปอีกตัวหนึ่งอะคิงคองเหรอ สินค้าชั้นหนึ่งอะ
เออจะกินอีกละ
<laughs>
เออ
ได้เถอะต้องคิงคองตัวนี้นะขายได้ราคาดีอย่าไปฆ่ามันนะเอ้ยฉันรู้แล้วนะ มาเลยคิงคอง จะมาช่วยเพื่อนนะแต่ฉันไม่จับแกโยนใส่หม้อแล้วก็เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามามามาเข้ามา
เออนี่นะ
เยอะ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 
เออซูโม่เหรอเออโอ้ยเออเออ
ซัดให้แหลก ชึก เรียบร้อย โดนซัดกลิ้งไปแล้ว หมัดสุดท้ายโดนมากระเด้งไปเลยคราวนี้ไม่มีทางฟื้นคิดจะสู้กับข้าเหลืออีกสิบปีค่อยมาใหม่
ช้าก่อน
มาทำไมอีก
ฮะ ปล่อยคิงคองซะ
ทาซานนี่นะ นายคือเจ้าป่าทาซานใช่ไหม
อ๋อใช่นายก็คือไตซินตงที่เอาชนะอนุเบเบ้ใช่ไหม
ไดเทนตง
อ๋อได้ได้ได้ส่งคิงคองมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
<laughs> หากนายชนะไอ้หมอนี่ได้ฉันอาจจะพิจารณาดูนะ
เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน
มาให้มันรู้แพ้รู้ชนะด้วยซูโม่กันดีไหมล่ะทาซาน
อืม
ไอ้หมอนี่นะเหรอฮะทาซานจัดการมาซะเลย
ฉันไม่เก่งเรื่องซูโม่นะ
ถึงตอนนี้แล้วยังจะมาพูดอย่างนี้อีก ทำไมเหรอ
ทาซาน อย่าได้ถือโอกาสเอาชนะฉันนะฮะ
โอ้โห
นายนี่มันช่างรอบคอบจริงๆพานักซูโม่มาด้วยอีกคนหนึ่งอะมาเลย
เฮ้ยสู้เขาสู้เขา สู้เขาเฮ้ยใจฉันอายหรือยังไง อ่ะ
อ๋อใช่แล้วเจเป็นคู่ต่อสู้แล้วก็ฝึกให้ฉันเป็นซูโม่ได้
เฮ้ยนี่หมายความว่ายังไงล่ะฮะ
ตัดสินใจหรือยังทาซาน
ได้ตัดสินกันด้วยซูโม่ก็ได้หมูตน
ไดเทนตงเรียก
เธอไม่รู้สึกว่ามันเกินไปอย่างนั้นนะ
ทาซาน
เอ๋ย
แพ้ชนะคราวนี้ล่ะเดิมพันกันด้วยชีวิตหาสถานที่เหมาะๆมาหน่อยเช
ทาซานเจ้าแห่งป่า
ยิก
เริ่มได้ จ้องหน้ากันจ้องหน้ากันเริ่มได้เอาเลย
เฮ้ย
อย่าคิดว่ามันจะง่ายเกินไปกำลังที่เจ้ามีมันไม่พอหรอกที่จะรับหมัดของข้าแน่
โอ้โห
อัดซัดเข้าไปเลยเข้ามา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 เลยนี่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 
โอ้โห โอ้โห หมัดใบไม้โอ้โหเป็นชุดโอ้โห
เออ
โอ้
ไอ้
เฮ้ย นี่นะนี่
โอ้สมก็เป็นทาซานที่รับหมัดเด็ดของฉันไว้ได้แต่ว่ามันสายไปแล้ว
เฮ้ย บีบต้องบีบบีบโอ้ย
ดูดูข้างหลังไม่มีทางถอยไปไหนได้ด้วยเห็นหรือเปล่า
อุ้ย โอ้โห
สู้เขาสู้เขาไดเทนตรงสู้สู้
ย่าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โซ่โซ่โซ่ตาย
สู้ตายไว้ลายสู้สู้ไดเทนตรง
สู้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 
มัวแต่ทำอะไรอยู่หากแพ้แล้วก็ฉันจะไม่เอาเธอไว้
เอ้ยอ๋อ
ได้
ฮะนี่ไง ฉันอยู่นี่แต่เทนตรง หันมา
ทาซาน หากเสียสายคาดเอวมาแล้วก็ถือว่าแพ้
เออเออโอ้ยทำไงดีอะ
ในเมื่อเดิมพันด้วยชีวิตแล้วก็อย่าไปสนใจเขาเลยทาซาน
พูดงี้ก็ถูกนะแต่ตอนนี้เรากำลังต่อสู้กันอยู่นะอย่าลืม
ฉันจะฆ่าแกซะเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหบ้าที่สุด
ทาซานรับ
เน่เน่
โอ้โห
เฮ้ย
มาแล้วเฮ้ย
นั่น
เฮ้ย
นั่นอะไรอะไรเอ่ย
นี่เป็นไง
ฮะ
ใช้ได้ดี กำลังเอวก็ดีขึ้นก็ผูกได้แน่นด้วยเข็มขัดสวยดีเห็นไหมเข้ามาเลยเดี๋ยวจะต้อง
ไอ้ยา
เข้ามานี่
ไอ้หมอนี่นี่มันอะไรกันแน่เนี่ยโอ้ยทำไมเป็นแบบนี้เฮ้ย เอ๊บเอ๊บ
ฉันยืนได้มั่นฉันจะไม่แพ้นายหรอกนะ เอาไปเลย
ยาย
ปล่อยคิงของเดี๋ยวนี้
มันพูดมากยิงมาเลย
เฮ้ยโอ้ยขี้โกงเฮ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ยนี่นะ
เอา
เป็นอะไรไหมคิงคอง
เนอะ
หยุด อย่าใช้ความรุนแรงเกินไปไม่ได้หยุด
อ๋อไอ้จมูกแดงเมื่อก่อนนายเคยจุดไฟเผาป่าจนครอบครัวของคิงคองและสัตว์ที่เนี่ยถูกเผาตายหมดยังจำได้ไหม
เฮ้ยไก่หมอนี่เป็นคนสั่งให้ฉันทำเองนี่นะ
ไอ้ฉันบอกนายให้เผาป่าซะเมื่อไหร่กันเล่า
ไอ้
ไอ้ก็เคลียร์เองกันแล้วกัน
ฮะ
อ๋อ
เราชนะแล้วคิงคอง
อืมเจนขอบใจที่ช่วยฉันนะ
ขอบใจงูเหลือมถึงจะถูกนะ
เออเธอพูดถูกเลยโอ้ยลิ้นยาว คิงคองในซีต้าไหม เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ฮะ
อะไรนะซีต้าถูกเอาไปต้มเหรอ ซีต้าทอทอทอไม่ใจซุปลิง
สีต้า สีต้า มาหน่อยมีตะพูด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 โอเปียวโอเปียวโอเปีย
โอ้ โตตายแล้วซีต้าเป็นอะไรหรือเปล่าวะซีต้าเอ้ย
ว เหรอ
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยดูท่าเป็นอาหารมื้อที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะบวกกับอาบน้ำร้อนโอ้โห ที่ไม่ร้อนจนเกินไปโอ้ย
สีต้าอย่าให้มันมากเกินไปนะ